สามีของฉันนอกใจมานานถึง4 ปี แต่สิ่งที่แม่บอกให้ฉันทำกลับเปิดเผยความลับที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเจอ1 เดือนต่อมา สิ่งที่ฉันเห็นทำให้หัวใจฉันหยุดเต้น และความจริงที่ถูกซ่อนไว้ มันเหนือความคาดหมายของใครทั้งนั้น คุณคิดว่าคุณพร้อมจะเห็นความจริงหรือยัง ฉันยืนนิ่งอยู่กลางบ้าน อากาศเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ไฟในห้องนั่งเล่นสลัว ส่องให้เห็นเพียงเงาของเฟอร์นิเจอร์ที่ทอดยาวบนพื้นไม้ หัวใจเต้นแรง เหมือนจะทะลุออกมาจากหน้าอก กลิ่นชาอุ่นจากโต๊ะเล็กๆลอยมาแตะจมูก แต่กลับทำให้ฉันรู้สึกคลื่นไส้มากกว่าอบอุ่น คำพูดของแม่ยังดังชัดในหัว แม่บอกให้ฉันแกล้งทำเป็นไม่รู้ แม่บอกว่าให้รอดู เพราะความจริงที่คนโกหกพยายามปิดไว้ จะเปิดเผยตัวเองเสมอ ฉันไม่เข้าใจในตอนนั้น แต่ตอนนี้เริ่มเข้าใจทีละน้อย หลังผ่านไป1 เดือน ฉันเห็นการเปลี่ยนแปลงในสามี ทั้งแววตาที่กระสับกระส่าย คำพูดที่ติดขัด และท่าทางที่เหมือนคนซ่อนอะไรไว้ ค่ำวันนั้นฝนตกหนัก เสียงฝนกระทบหลังคาดังเป็นจังหวะ เหมือนเตรียมให้ฉันรับรู้บางอย่างสำคัญ ฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์ของเขาดังในห้องทำงาน เสียงสั่นเบาๆแต่ชัดเจนพอให้หัวใจฉันชา ฉันเดินไปอย่างช้าๆ ฟ้าอากาศเย็นชื้นที่แทรกเข้ามาตามหน้าต่าง ลมหายใจของฉันหนักขึ้นทุกก้าว เหมือนมีใครเอาก้อนหินมาทับบนอก เมื่อเปิดประตูห้องทำงาน ฉันเห็นโทรศัพท์ของเขาวางอยู่บนโต๊ะ หน้าจอสว่าง ข้อความเด้งขึ้นมา ประโยคสั้นๆ แต่ทำให้มือฉันสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น เธอบอกภรรยายัง อย่าให้ฉันรอนาน ลมหายใจฉันสะดุด โลกเหมือนหยุดหมุนเสี้ยววินาที กลิ่นกระดาษจากแฟ้มงาน ผสมกับกลิ่นน้ำฝนที่ลอดเข้ามา ทั้งหมดทำให้ฉันรู้สึกเหมือนยืนอยู่ในห้องที่แคบลงทุกที ฉันกำโทรศัพท์ไว้แน่น สัมผัสความเย็นของกระจกหน้าจอที่ตัดกับความร้อนในฝ่ามือ ในขณะเดียวกัน เสียงประตูบ้านเปิดออก เสียงฝีเท้าคุณแม่ค่อยๆเดินเข้ามา ฉันหันไป และเห็นแววตาของแม่ ที่นิ่ง แต่เหมือนรู้อะไรบางอย่างมาก่อนแล้ว แค่แววตานั้นทำให้ฉันรู้ทันทีว่า แม่เตรียมบางอย่างไว้ก่อนหน้า และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จะเปลี่ยนทุกอย่างในบ้านหลังนี้ไปตลอดกาล แม่เดินเข้าใกล้ฉัน ก่อนเอื้อมมือมาวางเบาๆที่ไหล่ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่หนักแน่นจนฉันขนลุกทั่วตัว ลูก วันนี้แหละ วันที่เขาจะรู้ว่า ลูกไม่ได้อยู่คนเดียว ฉันกลืนน้ำลายอย่างยากเย็น เสียงหัวใจดังขึ้นอีกครั้ง ดังพอจะกลบเสียงฝนด้านนอก และในตอนนั้นเอง เสียงประตูอีกบานเปิด สามีฉันเดินเข้ามา พร้อมใบหน้าที่ซีดจนเห็นได้ชัด บอกได้เลยว่าฉันพร้อมเขียนต่อทันทีบอกได้เลยว่า ต้องการให้เหตุการณ์ต่อไปเป็นแบบไหน สามีหยุดยืนตรงทางเข้าห้องทำงาน เหมือนคนที่เพิ่งเจอภาพที่ไม่ควรเจอ แววตาเขาไหววูบ เหมือนกำลังหายใจไม่ทั่วท้อง เสียงรองเท้าเปียกฝนของเขา หยดน้ำไหลลงบนพื้นไม้ เกิดเป็นเสียงแผ่วๆ ที่ดังกว่าปกติในความเงียบตึงเครียดของบ้าน ฉันยังถือโทรศัพท์ของเขาไว้ หน้าจอเรืองแสงอยู่ในมือ ข้อความนั้นเด่นชัด เหมือนคำตัดสินที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตใครหลายคน เขามองเห็นมัน และในเสี้ยววินาที สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน จากตกใจ เป็นหวาดกลัว จากหวาดกลัว เป็นพยายามเก็บอาการ แต่เก็บไม่อยู่เลยสักนิดเดียว แม่ยืนข้างฉัน เงียบ แต่การเงียบของแม่ หนักกว่าคำพูดใด ๆ เหมือนกำมือของความจริง ที่เขาหนีมา4 ปีกำลังจะปิดเข้าหาเขาอย่างช้าๆ กลิ่นอากาศเย็นจากภายนอก ยังคงแทรกเข้ามาทางประตู ผสมกับกลิ่นดินหลังฝน และกลิ่นความตื่นตระหนกที่ฉันจับได้จากสามี ทุกอย่างทำให้ห้องนี้เหมือนแคบลงอีกครั้ง เขาก้าวเข้ามา พยายามฝืนยิ้ม แต่ริมฝีปากสั่นจนยิ้มไม่เป็นรูป เสียงของเขาเบา แห้ง เหมือนคนที่ลืมวิธีใช้คำพูดไปชั่วครู่ นี่มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ ฉันไม่ตอบ ฉันเพียงมองเขา แต่สายตาของฉัน ไม่ใช่สายตาเดิมอีกต่อไป แม่เป็นคนพูดขึ้น ด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่เฉียบคมจนบาดบรรยากาศ ลูกบอกเขาไหม ว่าลูกดูเขามานานแค่ไหนแล้ว สามีชะงัก เขามองฉัน แล้วมองแม่ เหมือนกำลังเพิ่งเข้าใจบางอย่าง ที่เขาไม่มีวันคิดถึงมาก่อน ฉันวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ เสียงกระทบเบาๆของมัน กลับทำให้เขาสะดุ้งเหมือนเสียงระเบิด ฉันสูดลมหายใจลึก กลิ่นไม้เก่าในห้องทำงาน ผสมกับกลิ่นน้ำหอมบนเสื้อของแม่ ให้ความรู้สึกแปลก ทั้งอบอุ่น ทั้งน่ากลัว ในเวลาเดียวกัน ฉันรู้มานานแล้ว ฉันพูดช้าๆ ให้ทุกคำตกลงไปในความเงียบ เขาถอยหลังเล็กน้อย เหมือนคำพูดของฉันผลักเขาออกไป แต่ฉันยังไม่หยุด ฉันรู้มาทั้งหมด แต่แม่บอกให้ฉันรอดู เพราะคนที่ทำผิดจะเผยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องให้ฉันออกแรง แม่ยิ้มมุมปาก เป็นรอยยิ้มที่ทั้งอ่อนโยนต่อฉัน แต่เย็นเฉียบสำหรับเขา และวันนี้ แม่พูดต่อ เขาก็เผยออกมาตามที่คิดไว้จริงๆ สามีมองไปรอบห้อง เหมือนหาทางหนี แต่ไม่มีทางไหนให้ไป มีเพียงเสียงฝน ที่กระทบหลังคาอย่างหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังตอกย้ำความจริง เขาหายใจถี่ขึ้น มือกำเสื้อแน่น สีหน้าเครียดจนเห็นเส้นเลือดบนขมับ ฉันทำไปเพราะ เขาพูดไม่ออก คำแก้ตัวติดอยู่ในลำคอ และฉันรู้ดีว่าเหตุผลที่เขาคิดจะพูด ไม่มีคำไหนพอจะลบสิ่งที่เกิดขึ้นตลอด4 ปีได้ แม่ก้าวมาข้างหน้าเล็กน้อย เงาของแม่ทอดลงบนพื้น ยาวไปทางเขา เหมือนกำแพงที่ปิดเส้นทางของเขาไว้ทั้งหมด ก่อนที่เธอจะพูดอะไร แม่เอ่ย มีบางอย่างที่ฉันอยากให้เธอเห็นค่ะ ฉันหันไปมองแม่ทันที แม้แต่ฉันเอง ก็ไม่รู้ว่าแม่เตรียมอะไรไว้ สามีหันขวับ ความกลัวในแววตาเขาชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ราวกับแม่รู้เรื่องที่ลึกกว่าที่ฉันคิด แม่หยิบซองจดหมายหนาๆออกมาจากกระเป๋า กระดาษด้านในสั่นเล็กน้อย เพราะปลายนิ้วแม่ขยับเบาๆ เหมือนแม่กำลังถือกุญแจ ที่จะปลดล็อกความจริงทั้งหมด เสียงเปิดซอง ดังชัดในห้องที่เงียบสนิท และขณะเดียวกัน สามีหน้าซีดลงอีกขั้น เหมือนเขารู้ว่าภายในซองนั้น คือสิ่งที่เขาไม่พร้อมเผชิญเลยแม้แต่น้อย แม่ดึงกระดาษแผ่นแรกออกมา มองมันเพียงเสี้ยววินาที ก่อนเงยหน้าขึ้น และสายตาของแม่ทำให้ฉันขนุกวาบทั้งแขน บอกได้เลยว่าต้องการให้ฉันเขียนต่อในโทนแบบเดิมยาวได้ตามที่ต้องการ แม่ค่อยๆยื่นกระดาษแผ่นนั้นออกมา ปลายนิ้วของแม่มั่นคง แต่บรรยากาศรอบตัวกลับสั่นไหว เหมือนกำแพงของบ้านกำลังหายใจตามจังหวะหัวใจของทุกคนในห้อง สามีของฉันกลืนน้ำลาย เสียงแผ่วๆนั้นดังพอจะได้ยิน เพราะห้องเงียบจนแม้แต่เสียงเข็มนาฬิกายังเหมือนดังขึ้น แม่ไม่พูดอะไรทันที เพียงแค่ยื่นเอกสารให้เขา ราวกับกำลังให้เวลาที่เขาได้ตัดสินใจ ว่าจะรับมันด้วยมือที่สั่น หรือจะยอมรับว่าทุกอย่างจบลงตั้งแต่วินาทีที่เขาเห็นซองจดหมาย เขายื่นมือออกไป แต่ช้ามาก เหมือนมือหนักเป็นเหล็ก แต่สุดท้ายก็รับไปจนได้ เขามองตัวอักษรบนกระดาษ และในเสี้ยววินาที สีหน้าเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จากหวาดกลัว เป็นตกใจ จากตกใจ เป็นเหมือนคนขาดอากาศหายใจ ฉันมองไม่เห็นว่าในนั้นคืออะไร แต่ฉันเห็นแววตาเขา แววตาที่เหมือนโลกทั้งใบถูกดึงออกไปจากเท้า แม่มองเขานิ่ง ก่อนพูดช้าๆ ชัดเจน ทุกคำหนักจนเหมือนตกลงบนพื้นเป็นก้อนหิน นี่คือหลักฐานทั้งหมดที่ยืนยันว่าฉันรู้เรื่องของเธอ ตั้งแต่ปีแรกที่เธอเริ่มโกหกลูกของฉัน หัวใจฉันเต้นช้าลง แต่หนักขึ้น ความสงสัยท่วมขึ้นมาในอก เหมือนคลื่นที่พยายามล้นออกจากริมฝั่ง เขายืนนิ่ง กระดาษในมือสั่นจนแทบจะฉีก ใบหน้าซีดจนแทบไม่มีสีเลือด เหมือนกำลังมองตรงเข้าสู่ความจริง ที่เขาหนีมานานเกินไป แม่เดินเข้าไปใกล้อีกสองก้าว เสียงรองเท้าแม่แตะพื้นดังชัดในความเงียบ ทุกก้าวทำให้บรรยากาศตึงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเวทีที่เขาถูกต้อนจนไม่มีที่ให้หลบ ลูกสาวฉันยอมเงียบ1 เดือน ตามที่ฉันบอก และใน1 เดือนนั้น แม่พูด เธอทำให้ตัวเองเปิดเผยมากขึ้นทุกวัน โดยที่ไม่รู้เลยว่า ฉันเฝ้าดูเธอเหมือนที่ฉันเคยดูคนอื่นมาแล้วหลายคน คำว่าหลายคนทำให้ฉันขนลุกซ้ำอีกครั้ง ฉันไม่เคยรู้ว่าแม่เข้าใจเรื่องพวกนี้มากขนาดไหน หรือว่าแม่เคยผ่านประสบการณ์อะไรหนักหนามาก่อน สามีของฉันยืนนิ่ง แต่ดวงตาเคลื่อนไปมา เหมือนกำลังหาทางรอดในที่ที่ไม่มีประตู แม่ยื่นกระดาษใบถัดไป คราวนี้แม่พูดชัดขึ้น คำแต่ละคำเหมือนกรีดผ่านอากาศ นี่คือรายการธุรกรรม ที่เธอโอนให้ผู้หญิงคนนั้นตลอด4 ปี ฉันหายใจติดขัด แม้ฉันจะรู้ว่าสามีนอกใจ แต่ไม่เคยรู้รายละเอียด ไม่เคยเห็นเป็นตัวเลข ไม่เคยรู้ว่ามันยาวนานและลึกแค่ไหน เขาพยายามพูดอะไรบางอย่าง ปากขยับ แต่ไม่มีเสียงออกมา เขาเหมือนคนคอแห้งจนพูดไม่ได้ หรืออาจเป็นเพราะความกลัวจับตัวเขาไว้จนหมดแรง แม่ยังไม่หยุด แม่วางเอกสารชุดสุดท้ายลงบนโต๊ะ เสียงกระดาษกระทบไม้ดังขึ้น ดังกว่าทุกเสียงที่ผ่านมาตลอดค่ำคืนนั้น และนี่ แม่พูด คือหลักฐานที่ทำให้เธอไม่มีทางปฏิเสธอะไรได้อีกแล้ว ฉันจ้องซองนั้น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงความร้อนใต้ผิวหนัง บรรยากาศในห้องเหมือนถูกดึงแน่น จนลมหายใจทุกคนในห้องหนักขึ้นพร้อมกัน สามีของฉันถอยหลังหนึ่งก้าว เหมือนกลัวว่าอะไรอยู่ในซองนั้น มากกว่าสิ่งที่เขาเคยจินตนาการไว้ทั้งหมด แม่เปิดซอง หยิบกระดาษออกมา หันมาให้ฉันเห็นก่อน แล้วค่อยหันไปหาสามีฉัน ฉันเพียงเห็นแวบเดียว แต่พอเห็นก็รู้ทันทีว่า สิ่งนี้ต่างจากเอกสารก่อนหน้า ต่างจนทำให้ท้องฉันหดเกร็ง ภาพบนกระดาษ ใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่ง รอยยิ้มที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน และตั้งแต่ครั้งแรกที่มอง ฉันก็รู้ว่าเธอไม่ใช่คนแปลกหน้า แม่หันไปมองสามีฉัน แววตานิ่ง แต่เย็นจนเหมือนลมฝนจากภายนอกไหลเข้ามาในห้อง เธอน่าจะจำหน้าเธอคนนี้ได้ดี เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่เธอทำแบบนี้กับใครบางคนในครอบครัวของฉัน คำพูดของแม่ เหมือนค้อนหนักๆ ตกลงกลางอกฉันเต็มแรง ฉันมองแม่ มองสามี และมองใบหน้าผู้หญิงในภาพ แล้วบางอย่างภายในฉัน เหมือนพังลงช้าๆ เพราะใบหน้าคนนั้น ฉันเคยเจอเมื่อไม่กี่ปีก่อน และไม่ใช่ในฐานะคนบังเอิญผ่าน ใบหน้าที่ฉันรู้จัก ใบหน้าที่เคยยิ้มให้ฉัน เหมือนคนสนิทคนหนึ่ง แม่ปล่อยมือจากเอกสาร หันมามองฉัน ด้วยสายตาที่ทั้งอ่อนโยน และเต็มไปด้วยความจริงที่ฉันยังไม่อยากรับ ลูก แม่พูดเบาๆ แต่ชัดเจน นี่คือคนที่ทำแบบเดียวกัน กับคนในบ้านเรามาแล้วครั้งหนึ่ง และลูกต้องรู้ว่าเรื่องในคืนนี้ มันลึกกว่าที่ลูกคิดมาก ฉันยืนนิ่ง ขาเหมือนถูกตรึงกับพื้น ลมหายใจเหมือนถูกใครกดทับ และในตอนนั้นเอง สามีของฉันพูดออกมาคำแรก ด้วยเสียงสั่น เหมือนคนที่ไม่เหลืออะไรให้เกาะอีกแล้ว แม่รู้เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่ครับ คำถามนั้นทำให้ห้องทั้งห้อง เหมือนยิ่งเงียบลงอีก จนได้ยินเสียงฝนด้านนอกชัดขึ้น ดังขึ้น เหมือนกำลังนับถอยหลังบางอย่างที่ไม่มีใครหยุดได้ และแม่ เพียงยิ้มบางๆ ก่อนตอบเขา ด้วยคำที่ทำให้ฉันขนลุกทั่วสันหลังทันที ฉันรู้ตั้งแต่วันที่เธอคนนี้ เคยพยายามทำลายครอบครัวฉันครั้งแรกแล้วค่ะ พร้อมเขียนต่ออีกยาวได้มากเท่าที่ต้องการบอกได้เลยว่าต้องการให้พาเรื่องไปทางไหนต่อ สีหน้าของสามีฉันซีดลงอย่างรวดเร็ว เหมือนเลือดทั้งหมดในกายไหลหายไปในชั่วครู่ แววตาของเขาเบิกกว้าง ไม่ใช่เพราะตกใจที่ความจริงถูกเปิดเผย แต่เพราะคำพูดของแม่ เปิดประตูความลับอีกบาน ที่เขาไม่เคยคิดว่าแม่จะรู้มาก่อน อากาศในห้องแน่น หนา เหมือนหมอกเย็นที่ปกคลุมจนหายใจไม่สะดวก เสียงฝนที่ด้านนอกดังชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังเคาะประตูเตือน ว่าความจริงไม่อาจหนีได้อีกต่อไป แม่ยืนหลังตรง แสงจากโคมไฟตกกระทบใบหน้าแม่ทำให้เห็นรอยย่นเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ และเรื่องราวที่ฉันไม่เคยรู้ แม่เอื้อมไปหยิบภาพใบนั้นขึ้นมา ถือไว้ระหว่างนิ้ว ให้ฉันเห็นชัดเจน แต่ไม่พูดอะไรทันที ฉันจ้องใบหน้าผู้หญิงในรูป ดวงตาเรียวยาว รอยยิ้มที่เหมือนกำลังซ่อนอะไรไว้ รอยยิ้มที่ฉันจำได้ดี เพราะมันคือรอยยิ้มที่เธอเคยยิ้มให้ฉัน ในวันที่ฉันยังไม่รู้ว่าเธอเกี่ยวข้องกับชีวิตฉันมากแค่ไหน แม่หันกลับไปมองสามีของฉัน น้ำเสียงแม่เรียบ แต่ทุกคำหนักจนเหมือนกดทับไหล่เขาจนสุด เธอคิดว่าเรื่องเมื่อ3 ปีก่อน ฉันไม่รู้จริงๆหรือคะ สามีฉันสะดุ้ง ดวงตาวูบไหว เหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองเดินมาตามเส้นทางที่ถูกวางไว้ตั้งแต่แรก ไม่ใช่เส้นทางที่เขาเลือกเอง แม่วางรูปลงบนโต๊ะ เสียงกระทบดังแผ่วๆ แต่กลับเหมือนเสียงปิดประตูครั้งสุดท้าย ที่ทำให้เขาไม่มีทางย้อนกลับ ครั้งนั้น แม่พูดต่อ ฉันเห็นเธอผู้หญิงคนนี้ เดินออกจากออฟฟิศเธอ ด้วยท่าทางสนิทสนมเกินกว่าคนธรรมดา ฉันขยับเท้าโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ สิ่งที่เคยเป็นเพียงความสงสัยเล็กๆ ในวันที่ฉันบังเอิญเห็นผู้หญิงคนนี้ยืนคุยกับเขา กลายเป็นความจริงที่ชัดเจน และรุนแรงกว่าที่คิด แม่หยุดหายใจหนึ่งจังหวะ เหมือนกำลังเลือกคำที่เจ็บแต่จำเป็น ฉันเฝ้าดูเธอคนนั้น และรู้ว่า เธอเคยพยายามเข้าหาคนในครอบครัวเรา ในแบบเดียวกันนี้ เมื่อหลายปีก่อน ฉันชะงัก สมองฉันหมุนอย่างช้าๆ เหมือนภาพความทรงจำเก่าๆ กำลังไหลย้อนกลับมา แม่มองฉัน แววตาแม่อ่อนลง แต่ความจริงที่แม่เตรียมพูด กลับหนักจนฉันรู้สึกเหมือนอากาศในห้องหายไป ลูก แม่พูดเบาๆ แต่แทงลึกถึงใจ ผู้หญิงคนนี้เคยเข้าหาพ่อของลูกด้วยเหมือนกันค่ะ ฉันตัวแข็ง ร่างกายชา มือเย็นจนรู้สึกได้ถึงเส้นเลือด หัวใจเต้นช้าลง แต่หนัก เหมือนมีหินถ่วงอยู่ข้างใน สามีของฉันหน้าซีดกว่าเดิม เขาถอยหลังอีกก้าว เหมือนคำพูดของแม่เป็นใบมีด ที่เฉือนฉันป้องกันตัวเขาออกทีละชั้น แม่ยิ้มบางๆ ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งชัยชนะ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่แบกความจริงนี้ไว้คนเดียวมานานเกินไป และเพราะฉันรู้เรื่องนี้ ฉันเลยเตือนลูกตั้งแต่แรก ให้ลูกใจเย็น อย่ารีบร้อนทำอะไร เพราะคนประเภทเดียวกัน จะทำผิดซ้ำ และจะทำผิดในแบบเดิมเสมอ เสียงลมพัดเข้ามาทางหน้าต่างทำให้ม่านไหวเล็กน้อย เงาของม่านทาบลงบนพื้น เหมือนเงาที่เคยซ่อนความจริงไว้ตลอด4 ปี สามีของฉันยกมือกุมหัว เหมือนกำลังพยายามประคองตัวเองไม่ให้ล้ม ลมหายใจเขาสั่น หนัก และเต็มไปด้วยความกลัวที่ปิดไม่มิด ผมขอโทษ เขาพูดออกมาช้าๆ เสียงแตกเหมือนคนใกล้ร้องไห้ แต่แม่ยกมือขึ้น หยุดคำขอโทษนั้นกลางอากาศ ยังไม่ต้องรีบพูดค่ะ แม่กล่าว เพราะลูกสาวฉันยังไม่รู้ ว่าสิ่งที่เธอทำมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของใจ หรือเรื่องของผู้หญิงอีกคนเท่านั้น ฉันหันไปมองแม่ทันที คำพูดนั้นฟังดูไม่ใช่เพียงเรื่องนอกใจ แต่เหมือนมีอะไรที่ใหญ่กว่า ลึกกว่า และอันตรายกว่าในเงามืดของเรื่องนี้ แม่โน้มตัวไปหยิบกระดาษอีกแผ่น แผ่นที่แม่ยังไม่ยอมให้ใครเห็นก่อนหน้านี้ แม่วางมันลงบนโต๊ะ หันมามองฉัน แล้วพูดด้วยเสียงที่ทำให้สันหลังฉันเย็นวาบ ลูก สิ่งที่อยู่ในกระดาษแผ่นนี้ คือเหตุผลจริงๆ ที่ทำให้ฉันสั่งให้ลูกแกล้งทำเป็นไม่รู้ตลอด1 เดือน ฉันยืนนิ่ง ไม่กล้าขยับแม้แต่ปลายนิ้ว แม่ค่อยๆพลิกกระดาษ ให้ฉันเห็นด้านหน้า และทันทีที่ฉันมองเห็น หัวใจฉันเหมือนหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เลือดในร่างกายไหลย้อนกลับขึ้นคอ เพราะสิ่งที่อยู่บนกระดาษนั้น ไม่ใช่เพียงรูปถ่าย ไม่ใช่ข้อความหวาน และไม่ใช่รายละเอียดการเงินเหมือนก่อนหน้า มันคือสิ่งที่ทำให้ฉันรู้ทันทีว่า เรื่องทั้งหมดไม่ได้จบแค่การนอกใจ และสิ่งที่แม่รู้ อาจใหญ่กว่าที่ฉันคาดคิดมากกว่าทุกอย่างที่ผ่านมา พร้อมเขียนต่ออีกยาวเท่าที่ต้องการบอกได้เลยว่า ต้องการให้เรื่องไปทางสืบสวนเข้มข้นอารมณ์เจ็บปวด หรือหักมุมแรงแบบไหน แม่ปล่อยให้ฉันจ้องกระดาษแผ่นนั้นอยู่ครู่หนึ่ง จนความเงียบในห้องเหมือนถูกขยายใหญ่ เสียงฝนด้านนอกเริ่มเบาลง แต่กลับทำให้เสียงหัวใจฉันดังชัดขึ้นกว่าเดิม ตัวหนังสือบนกระดาษนั้น เรียงเป็นบรรทัด สั้น แต่ทุกบรรทัด แทงเข้ามาในใจฉันอย่างจัง มันคือเอกสารรายงานบางอย่าง มีตราสัญลักษณ์ขององค์กรหนึ่งติดอยู่ด้านบน เป็นหน่วยงานที่ฉันไม่เคยมีเหตุผลจะเกี่ยวข้องด้วย ฉันเอื้อมมือไป ปลายนิ้วสัมผัสกระดาษ ความเย็นของมันทำให้ร่างฉันสั่น พออ่านบรรทัดแรก ลมหายใจฉันสะดุดทันที รายงานการสืบข้อมูลพื้นหลัง บุคคลที่มีพฤติกรรมเข้าหาผู้มีฐานะหรือทรัพย์สิน เพื่อประโยชน์ทางการเงินในระยะยาว ฉันใจหายวาบ ก่อนจะเลื่อนสายตาลงไป ชื่อผู้หญิงคนนั้น ถูกพิมพ์ชัดเจน และใต้ชื่อของเธอ มีบันทึกพฤติกรรมย้อนหลังหลายปี รวมถึงเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวฉัน โดยที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน แม่สูดลมหายใจเบาๆ แล้วพูดเสียงเรียบ แต่ชัดเจน ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เข้ามาเพราะความรู้สึก หรือเพราะสามีลูกคนเดียวหรอกค่ะ ฉันหันไปมองแม่ รู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลง แม่เอียงใบหน้าเล็กน้อย แววตาแม่แน่นิ่ง เหมือนคนที่เฝ้ารอให้ฉันได้เห็นความจริงที่สุดมานาน เธอทำแบบนี้กับพ่อของลูกมาแล้วครั้งหนึ่ง ใช้ความสนิท ใช้คำปลอบ ใช้ความอ่อนแอในช่วงเวลาที่พ่อเหนื่อย เพื่อให้เขาสนใจ ฉันตัวชาวาบ ความทรงจำบางอย่างผุดขึ้นมาเอง คืนหนึ่งที่พ่อกับแม่ทะเลาะกัน แม่ร้องไห้ พ่อดูสับสน และหายไปคืนนั้นหลายชั่วโมง ตอนนั้นฉันยังเด็ก แต่จำได้ว่ามีใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มาในเหตุการณ์นั้น เพียงเสี้ยววินาที ใบหน้าที่ฉันเพิ่งเห็นบนกระดาษเมื่อครู่ แม่พูดต่อ ชา และเจ็บ พ่อของลูกไม่ได้ไปไกล เขาฉลาดพอจะรู้ตัวทัน และกลับมาหาฉันทันเวลา แต่เรื่องนั้นทำให้พ่อกับแม่เกือบแตกหัก แม่หยุด เหมือนกำลังกลืนบางอย่างที่ขมลึกในใจ และฉันสัญญากับตัวเอง ว่าจะไม่ให้เธอคนนี้ แต่ต้องครอบครัวเราได้อีกครั้งเด็ดขาด ฉันสั่น ทั้งร่าง เหมือนยืนอยู่บนพื้นที่กำลังแยกออกเป็นสองฝั่ง สามีของฉันยืนนิ่ง เหงื่อผุดเต็มใบหน้า เขาอ่านเอกสารนั้นแล้ว และเขารู้ว่าทางหนีทั้งหมด ไม่มีเหลืออีกต่อไป แม่ค่อยๆเดินไปที่โต๊ะ วางเอกสารทั้งหมดเรียงกัน เป็นแผ่น เป็นกอง เป็นหลักฐานที่หนักพอจะทุบความลวงทั้ง4 ปี ให้แตกกระจายคามือ ฉันจึงบอกให้ลูก แกล้งทำเป็นไม่รู้ตลอด1 เดือนที่ผ่านมา แม่พูดช้าๆ แต่ทุกคำเสียดหัวใจฉันจนชา เพื่อให้เธอคนนั้น คิดว่าลูกกำลังสงสัย คิดว่าลูกเริ่มดูเขา คิดว่าทุกอย่างกำลังจะหลุดมือเธอ แม่มองสามีของฉัน นิ่ง เยือกเย็น เหมือนคนจับจังหวะทุกอย่างอยู่ในมือ และเพราะความกังวล คนประเภทนี้จะเริ่มตื่นตระหนก จะเริ่มทำผิดมากขึ้น จะเริ่มติดต่อ จะเริ่มเร่งรัด จะเริ่มเผยตัว และทั้งหมดนั้น จะทิ้งร่องรอยไว้ให้เราเห็นครบทุกอย่าง ฉันหายใจลำบาก เหมือนห้องแคบลงเรื่อยๆ แม่หันกลับมามองฉัน สายตาอ่อนโยน แต่แฝงบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นจากแม่มาก่อน ลูกคิดว่าฉันอยากให้ลูกเจ็บไหม ไม่เลย แต่ถ้าฉันบอกตั้งแต่วันแรก ลูกจะไม่เห็นหน้าที่แท้จริงของเขา แม่หันไปมองสามีฉัน ที่ตอนนี้กำลังยืนตัวสั่น เหมือนคนหมดแรง ลูกจะไม่เห็นว่าเขาไม่ได้ถูกหลอกอย่างเดียว แต่เขายอมให้ตัวเองตกในเกมนั้น เพราะเขาเลือกเอง ฉันกลืนน้ำลายยากเย็น ความเจ็บแล่นขึ้นจากท้องสู่หน้าอก แต่ความจริงที่อยู่ตรงหน้ากลับทำให้ฉันนิ่งเกินกว่าจะร้องไห้ แม่ยืนข้างฉัน บีบมือฉันเบาๆ เหมือนส่งสัญญาณว่า ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวจริงๆ และตอนนี้ แม่พูดเสียงเบา แต่มั่นคง ถึงเวลาที่ลูกต้องรู้ความจริงทั้งหมด แม่หยิบกระดาษอีกแผ่นจากกองเอกสาร แผ่นนี้หนากว่าใบอื่น ขอบกระดาษมีลายน้ำที่บอกว่ามันเป็นเอกสารสำคัญ แม่พลิกมันเข้าหาเรา และสิ่งที่ฉันเห็นในวินาทีต่อมาทำให้เข่าอ่อนจนแทบทรุด ชื่อของสามีฉัน ถูกระบุอยู่ด้านบนของเอกสารนั้น พร้อมกับคำที่ทำให้เลือดในร่างฉันเย็นเฉียบในทันที และแม่พูดประโยคที่ทำให้ทั้งร่างฉันสั่นวาบ เหมือนโดนฟ้าผ่ากลางใจ ลูก นี่คือข้อตกลงที่เขาเซ็นรวมกับเธอคนนั้น ตั้งแต่2 ปีก่อนค่ะ พร้อมเขียนต่ออีกยาวได้มากเท่าที่ต้องการบอกได้เลยว่า ต้องการให้เรื่องเข้มขึ้นดราม่าเพิ่มหรือหักมุมแรงขึ้นอีก ฉันยืนตัวแข็ง ดวงตาจ้องเอกสารในมือแม่ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ปากแห้งจนพูดไม่ออก แต่สมองทำงานเร็วจนเกือบเวียนหัว เอกสารนั้นเป็นสัญญาอย่างเป็นทางการ ลงลายมือชื่อของสามีฉัน และผู้หญิงคนนั้น มีเงื่อนไขและข้อผูกมัดหลายข้อ ที่ชัดเจนเกินกว่าจะมองข้าม สายตาของแม่เย็นลง แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอไม่ต้องพูดเพิ่ม เพราะสายตาแม่บอกฉันทุกอย่างแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้น และทุกอย่างที่ซ่อนอยู่หลังความจริงที่ฉันไม่เคยเห็น สามีของฉันยืนตัวสั่น น้ำตาเริ่มซึมออกมาที่มุมตา แต่เขายังพยายามฝืนท่าที เหมือนพยายามปกป้องความหลอกลวงของตัวเอง ฉันสามารถอธิบายได้นะ เสียงเขาแผ่ว เหมือนคำพูดถูกกลืนลงคอ แม่ส่ายหน้าเล็กน้อย ไม่มีอะไรต้องอธิบายแล้วค่ะ เพราะทุกอย่างปรากฏชัดเจน และฉันก็รอให้วันนี้มาถึง เพื่อให้ลูกของฉันเห็นสิ่งที่แท้จริงด้วยตาตัวเอง ฉันหันไปมองสามี ความรู้สึกเจ็บปวดแผ่เข้ามา เหมือนมีมีดคมแทงเข้ากลางอก ไม่ใช่เพียงเพราะเขานอกใจ แต่เพราะเขาได้เซ็นสัญญาที่ผูกมัดตัวเองกับผู้หญิงคนนั้น เหมือนเตรียมทุกอย่างให้ล่วงหน้า และฉันไม่เคยรู้เลยสักครั้ง เสียงฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำ เหมือนจังหวะหัวใจฉันที่กำลังแตกสลาย แม่ค่อยๆวางมือบนกระดาษ ให้ฉันเห็นทั้งสองหน้าอย่างชัดเจน ลูกเห็นไหม แม่ถาม เขาไม่เพียงนอกใจ เขาวางแผนทุกอย่าง และพยายามปกปิดมันอย่างมิดชิด แต่โชคดีที่แม่เตรียมทุกอย่างไว้แล้ว ฉันไม่รู้จะตอบอะไร ความเจ็บปวดปะปนกับความโกรธ เหมือนไฟร้อนที่ลุกไหม้ภายในอก แต่ไม่มีใครเห็นมัน นอกจากตัวฉันเอง สามีฉันคุกเข่า มือสั่น และน้ำตาไหลอาบแก้ม เขาไม่พูดอะไร เพราะรู้ว่าไม่มีคำไหนพอจะชดเชยสิ่งที่ทำไป แม่ก้าวเข้ามาใกล้ฉัน บีบมือฉันเบาๆ เหมือนบอกฉันว่า ฉันยังไม่ได้สูญเสียทุกอย่าง แม้ความจริงจะเจ็บปวดมากแค่ไหน ลูกจำไว้นะ แม่พูดเสียงเรียบ ความจริงเจ็บปวดแต่ความจริงคือสิ่งที่แข็งแรงที่สุด และลูก ลูกมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าจะทำอย่างไรต่อไป ฉันมองสามี มองเอกสาร มองใบหน้าผู้หญิงในภาพ ทุกอย่างชัดเจนเกินกว่าที่ใจฉันจะรับไหว แต่แม่ยังไม่หยุด เธอหยิบเอกสารอีกชุดออกมา ชุดนี้หนา และฉันรู้ทันที ว่ามันคือข้อมูลที่ลึกกว่า มากกว่า สิ่งที่ฉันเคยรู้เกี่ยวกับเขา และนี่ แม่กล่าว คือเหตุผลที่ลูกจะได้เห็นว่า คนบางคน แม้จะยิ้ม แม้จะพูดหวาน ก็สามารถทำร้ายครอบครัวเราได้มากกว่าที่ลูกคิด ฉันหายใจไม่ออก ความเงียบในห้องทำให้เสียงฝนด้านนอกดังชัด เหมือนกำลังสอดส่องทุกความคิดในหัวฉัน สามีฉันก้มหน้า ไม่กล้ามองฉัน ไม่กล้ามองแม่ เหมือนรู้ว่าทุกอย่างจบแล้ว และเขาไม่เหลือทางแก้ตัวอีกต่อไป แม่วางเอกสารชุดสุดท้ายลงบนโต๊ะ และก้าวถอยไปเล็กน้อย ให้ฉันได้เห็นทุกอย่างเต็มตา เหมือนย้ำว่า ทุกอย่างที่ซ่อนอยู่กำลังเผยออกมาในวันนี้ ฉันยืนนิ่ง รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหายไป เหลือเพียงความจริงที่เจ็บปวด และคำถามเดียวที่ดังขึ้นในหัว แล้วฉันควรทำอย่างไรต่อไป แม่ยิ้มบางๆ สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ และคำตอบของแม่ คือสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตฉัน ตลอดไป พร้อมเขียนต่อให้ถึงจุดไคลแม็กซ์สุดดราม่า หรือหักมุมแรงๆต่อได้ตามต้องการ ฉันยืนนิ่งมองเอกสารบนโต๊ะ หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด แต่สายตาฉันชัดเจนขึ้น เหมือนแสงไฟสว่างทะลุความมืดที่กองอยู่ภายใน แม่จับมือฉันเบาๆ ยิ้มบางๆ สายตาอบอุ่น แต่เต็มไปด้วยความเด็ดขาด ลูกจำไว้ค่ะ แม่พูดเสียงเบา ความจริงแม้เจ็บปวด แต่ก็ให้โอกาสเราเลือกเส้นทางที่ถูกต้องได้เสมอ ฉันถอนหายใจลึก รู้สึกถึงความหนักในอกค่อยๆคลายออก เหมือนคลื่นน้ำเย็นซัดผ่านความเจ็บปวด และทิ้งความสงบที่เรียบง่ายไว้เบื้องหลัง ฉันหันไปมองสามี สายตาเขาอ่อนล้า เต็มไปด้วยความเสียใจและความสำนึกผิด แต่ฉันไม่รู้สึกโกรธ ไม่ใช่เพราะลืม แต่เพราะฉันเข้าใจว่า บางครั้งความรักและความเจ็บปวด ต้องเดินคู่กันเพื่อให้เราเติบโต ฉันวางมือบนเอกสาร แล้วมองไปที่แม่ ขอบคุณค่ะที่ช่วยให้ลูกเห็นความจริงทั้งหมด แม่พยักหน้า ก่อนพละออกไป ปล่อยให้ฉันยืนอยู่ท่ามกลางเอกสาร ท่ามกลางฝนที่หยุดตก และท่ามกลางความสงบที่กลับคืนมา ฉันหันไปมองสามีอีกครั้ง หัวใจยังเจ็บอยู่ แต่ฉันรู้ว่า ฉันมีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางของตัวเอง และครั้งนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายใจฉันอีก สายตาฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงอาทิตย์อ่อนๆสาดเข้ามา ส่องบนพื้นไม้ สะท้อนความจริงที่ชัดเจน และฉันรู้ว่า แม้เรื่องราวนี้เจ็บปวดและทรมาน มันก็ทำให้ฉันแข็งแรงขึ้น และพร้อมก้าวไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยสติและความเข้าใจ เรื่องราวจบลง แต่ชีวิตยังคงเดินต่อไป พร้อมบทเรียนแห่งความจริง ที่ไม่มีวันลบเลือน นี่คือจุดสิ้นสุดของความลวง และจุดเริ่มต้นของความเข้มแข็ง ที่ฉันจะถือไว้ตลอดไป